เลิกนินทาสร้างความสุข ยุคเกิดวิกฤต สวัสดีค่ะ สายสืบสุขภาพสัปดาห์นี้มาพร้อมกับคำถามว่าคุณยังมีความสุขดีอยู่หรือเปล่าท่ามกลางการระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ถ้าคำตอบว่ายังไม่ค่อยมีความสุขนะคะ เดี๋ยวเรามาลอง checklist กันนะคะว่าคุณเนี่ยมีนิสัยส่วนตัวบางอย่างที่บางทีเนี่ยบางอันเนี่ยมันหยุดได้ แล้วจะทำให้คุณมีความสุขมากขึ้น คุณมีนิสัยเหล่านั้นอยู่หรือเปล่านะคะ หลักๆเลยเนี่ยค่ะ วันนี้เราพูดถึงนิสัยนี้เลยค่ะ การนินทาค่ะ ข้อมูลนี้นะคะ ดิฉันได้มาจากนักสังคมและเศรษฐศาสตร์ ดอกเตอร์แรนดัลเบลค่ะ เป็นชาวอเมริกันนะคะ ดอกเตอร์แรนดัลเนี่ยพูดถึงผลการศึกษาวิจัยของเขา สิบห้า ปีในระดับนานาชาติค่ะ ศึกษาว่าอะไรทำให้เรามีความสุข และถึงขนาดที่ว่าแม้แต่ว่าชีวิตของคนคนนั้นเนี่ยเกิดเจอวิกฤต ไม่ว่าจะเป็นภัยธรรมชาติ คดีอาชญากรรมร้ายแรง หรือแม้แต่การก่อการร้าย ซึ่งในที่นี้นะคะมีการขยายหมายรวมไปถึงช่วงที่เกิดการระบาดของโควิด สิบเก้า ด้วยนะคะ ตอนนี้เป็นวิกฤตของชีวิตของคนหลายๆคนค่ะ สิ่งที่ดอกเตอร์แรนดัลได้สำรวจเจอนะคะว่าคนที่เขายังมีความสุขได้ แล้วเขาก็พาชีวิตเขามาได้ ทั้งๆที่ก็เจอวิกฤตชีวิตหนักหนาสาหัสอย่างที่บอกไปนะคะ เขามีนิสัยประจำวันบางอย่างที่เขาทำและบางอย่างที่เขาไม่ได้ทำแล้วก็ทำให้เขาอะมีความสุขมากขึ้น สิ่งแรกเลยนะคะที่สายสืบสุขภาพสนใจ เพราะว่าดอกเตอร์แรนดัลพูดถึงเรื่องนี้ค่ะ ก็คือการนินทาแน่ มีข้อมูลด้วยนะคะว่าถ้าเราเนี่ย ลดการนินทาลง ชีวิตของเราเนี่ยก็จะมีความสุขมากขึ้นค่ะ แล้วก็จากข้อมูลที่สำรวจนะคะ ได้ระบุว่าถ้าเราหยุดการนินทาค่ะ จะทำให้เรามีความสุขมากขึ้นถึง หนึ่งร้อยสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ถ้าไปเปรียบเทียบกับคนที่ยังชอบนินทาอยู่ไปแบบมีบทสนทนาลบๆอยู่เนี่ยนะคะ เรามีความสุขมากกว่าคนกลุ่มนั้นอย่างแน่นอน โดยส่วนตัวของโอ๊ตนะคะ ก็คือว่าเวลาที่เรานินทาเนี่ยค่ะ เราก็จะมีจิตใจจดจ่อกับเรื่องที่เรานินทาอยู่ ส่วนใหญ่มันก็จะเป็นเรื่องลบค่ะ แล้วก็จะทำให้ใจของเราเนี่ยเป็นทุกข์ พอใจเราเป็นทุกข์นะคะ เราก็ไม่มีความสุขค่ะ สิ่งที่ทำได้นะคะ ก็คือเราก็ต้องพาตัวเองออกมาจากทุกข์นั้น ก็คือหยุดนินทานะคะ การงานอื่นจะได้ไม่ต้องเสียจิตใจก็ไม่ต้องหม่นหมองด้วยค่ะ ก็น่าจะสอดคล้องกับที่ดอกเตอร์แรนดัลบอกนะคะว่าเมื่อไหร่ ที่ ปากอยากจะนินทาเนี่ยนะคะ ให้ใช้วิธีนี้นะคะ ให้แทนคำนินทาด้วยคำพูดดีๆ เพราะๆค่ะ ทำไมถึงเป็นแบบนั้นนะคะ แล้วทำไมเราถึงมีความสุขมากขึ้นได้ จากการหยุดนินทาค่ะ ดอกเตอร์แรนดัลระบุว่าเมื่อไหร่ที่เราพูดดีๆ เราปฏิบัติดีๆนะคะ ชีวิตของเราเนี่ยก็จะดึงดูดคนที่มีจิตใจดีๆ แบบนี้เข้ามาอยู่ใกล้เรา แล้วเมื่อมีคนเหล่านี้อยู่ใกล้ๆเราเยอะๆเนี่ยค่ะ ชีวิตเราก็เลยมีความสุขมากขึ้นนั่นเอง แล้วก็ยังมีข้อมูลอื่นๆด้วยนะคะ ที่ระบุนะคะว่าแม้แต่ในวิกฤตเนี่ยเราสามารถที่จะมีความสุขได้ นิสัยประจำวันดังต่อไปนี้นะคะ ก็จะช่วยทำให้คุณเนี่ยมีความสุขในชีวิตขึ้นได้ท่ามกลางวิกฤตแบบนี้ค่ะ อย่างเช่นในช่วงเช้าๆนะคะ ก็คือลุกขึ้นมาจัดเตียงแค่นี้เองค่ะ เริ่มต้นเช้าที่ดีนะคะ ด้วยการจัดเตียงความสุขก็จะเพิ่มขึ้นมากถึง สองร้อยหกจุดแปดเปอร์เซ็นต์ และถ้าใครนั่งสมาธิแล้วก็สวดมนต์ค่ะ ความสุขขยับขึ้นไปอีกนะคะ มากกว่า ห้าสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ และถ้าใครขยันขึ้นมาหน่อยนะคะ ก็ลุกขึ้นมาออกกำลังกายค่ะ คุณจะมีความสุขมากกว่าคนอื่นๆ ถึง ยี่สิบสามจุดสองเปอร์เซ็นต์ ค่ะ แล้วก็ถ้าเราฝึกที่จะชื่นชม แล้วก็ขอบคุณในสิ่งที่คนอื่นเนี่ยได้ทำให้เราในช่วงเวลาทุกข์ยากแบบนี้ได้นะคะ คุณก็จะยิ่งมีความสุขเพิ่มมากขึ้นค่ะทีนี้มาลองมองรอบๆตัวเรานะคะ มีตรงไหนที่รกหูรกตาบ้างหรือเปล่า ถ้าเรากำจัดไอ้ความรกๆแบบนั้นไปได้เนี่ยค่ะ ดอกเตอร์แรนดัลบอกว่าผลศึกษาระบุนะคะว่าถ้ากำจัดมันได้เนี่ยไม่รกแล้วเป็นระเบียบเรียบร้อยสวยงามเนี่ยค่ะ ความสุขจะเพิ่มมากขึ้น สามเท่าเลยค่ะ ส่วนใครที่ชอบดูกีฬานะคะ อันนี้ก็คงจะเป็นประโยชน์มาก ย้อนกลับไปดูเกมกีฬาในเกมที่ชอบที่สุดเนี่ยนะคะ อันนี้ความสุขจะเพิ่มมากขึ้น สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ส่วนคนที่บางทีมีความละเอียดอ่อน จำรายละเอียดเล็กๆน้อยๆในวันเกิดของคนอื่นๆได้เนี่ยนะคะ แค่จำวันเกิดได้ความสุขเพิ่มขึ้นแล้วค่ะ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ กว่าๆ แล้วก็สุดท้ายค่ะ ในยุคโควิด สิบเก้า แบบนี้นะคะ ไม่แน่ใจว่าหลายคนจะยังได้กินข้าวพร้อมหน้าพร้อมตากับครอบครัวหรือเปล่านะคะ ดอกเตอร์แรนดัลระบุว่าบทสนทนาที่เกิดขึ้นบนโต๊ะอาหารในมื้อเย็นก็ได้นะคะ จะเป็นบทสนทนาในครอบครัวที่จะช่วยเยียวยาแล้วก็เป็นการบำบัด ได้เป็นอย่างดีค่ะ เพราะว่าเป็นบทสนทนาที่เกิดจากคนที่มีความรักด้วยกัน ก็คือเรารักเขาเขารักเรา เพราะว่าเป็นคนในครอบครัวนั่นเองค่ะ นี่คือสายสืบสุขภาพสัปดาห์นี้นะคะ ก็เป็นเคล็ดลับค่ะที่เรานำมาฝากจากสหรัฐอเมริกานะคะ แล้วก็เป็นเคล็ดลับที่นักสังคมและเศรษฐศาสตร์ท่านนี้ได้ทำการศึกษาวิจัยมาแล้วนะคะ ระบุว่าน่าจะทำให้เราที่อยู่ในช่วงกักตัวเหมือนเหมือนกันทั่วโลกเนี่ยค่ะ ได้มีความสุขมากขึ้นได้ เจอกันใหม่ในครั้งหน้าทาง Daily News Online ค่ะ แล้วก็ติดตามเราได้นะคะ Facebook COVID Update ค่ะ วันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย